อาตมาจะขอถวายพระพรพระมหา,าพิตในด้านองพุทธ,ธจริตคำว่าพุทธ,ธจริตแปลว่าจิตท,ท่องเที่ยวไปในอารมณ์ของความฉลาดนี่ท่านที่มีจริตเนื่องในความฉลาดหรือว่ามีอารมณ์ในความฉลาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้ครมฐานสนับสนุนไปสีอย่าง จริตต้นสอรายการคือศรัทธาจริตกับพุทธจริตมีองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นจริตที่จะพึงเข้าถึงมรรคผลได้โดยง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาจริตสมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กรรมฐานสนับสนุนไว้ในขั้นพระโสดากับสหิทาคา สำหรับพุทธจริตนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระกรรมฐานสนับสนุนไว้เข้าถึงอรหัตผลยินองค์สมเด็จพระตัสพนเห็นว่าเป็นคนฉลาดจึงได้ให้กรรมฐานเฉพาะคนฉลาดไว้เพื่อปฏิบัติสำหรับท่านที่มีอารมณ์เป็นพุทธจริตจะสังเกตได้ง่าย ว่าเป็นคนมีสมองไวมีความเฉลียวฉลาดสามารถแตเหตุการณ์ทั้งปวงเกือบทั้งหมดวิชาการใดๆซึ่งไม่เคยศึกษามาในการก่อนแต่มีนิสัยในการลอกแบบนี่อย่างหนึ่งนิสัยค้นคว้าด้วยสมองของตนเองอย่างหนึ่งโดยใช้การสังเกตการ เอกว่าเป็นการศึกษาศึกษานอกมหาวิทยาลัยหรือว่าการศึกษานอกโรงเรียนท่านคนประเภทนี้ที่มีจริตแบบนี้สามารถทําทุกสิ่งทุกอย่างได้เกือบทั้งหมดถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของมนุษย์ธรรมดาและก็สามารถจะผ่านสายตาไปได้แล้วท่านประเภทนี้ทําได้ คำว่าไม่สามารถจะไม่มีสําหรับท่านที่มีนิสัยเป็นพุทธจริตเพราะามีจิตอบรมมาแล้วดีดีได้ดีแต่ชาติดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมมฤกกน,นาจิจึงให้กรรมาฐานเฉพาะคนฉลาดไว้สําหรับท่านที่มีใจเป็นพุทธจริตขอประทานขอใช้คําวาจาว่าเป็นคนฉลาด <c oughs> พุทธจริตคือคนฉลาด สมเด็จพระบรมมโลกนาตให้กรรมฐานเป็นเครืองประกอบกับการปฏิบัติด้วยความนึกคิดว่สีอย่างคือ,อหนึ่งมรณานนสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองจตุธาตุประฐานสี่พิจรารณากันหาว่าเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเนอสามอาหารเรบริกกไดสัญญา พิจรา,ารณาหันว่าเป็นของสกปรกไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นและในสีของอาหาร <c oughs> ไม่มัวเมาในเรื่องของอาหารได้สี่อุปสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์รวมความว่ากรรมฐานได้สี่อย่างนี้ถ้าคนไม่ฉลาดมีความขาดในชีวิต เขาจะไม่ยอมคิดถึงความตายเป็นสำคัญเมื่อคิดถึงความตายขึ้นมาเมื่อไรก็มีแต่ความหวัดวั่นแต่สำหรับท่านที่ทรงปัญญาสูงคือพุทธ,ธจริตจะมีอารมณ์คิดถือว่าความตายเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของแปลกเพราะทราบอยู่แล้วว่าคนละสัตว์เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้น คนทุกคนต่างคนต่างเดินเข้าไปหาความตายด้วยกันทุกวันทุกเวลาจึงเห็นว่าความตายเป็นกีฬาของชีวิตคำว่ากีฬาเป็นการสนุกเป็นการแสแดงออกเป็นการออกกำลังทำให้ร่างกายรื่นเริงทำร่างกายแข็งแรงมีความรื่นเริองอยู่เป็นปกติแลอคำว่านักกีฬาจริงๆไม่ใช่อันตพันเข้าช่วย ก็จะเห็นได้ว่าท่านตัวนี้มีความรื่นรเลงหันษาตลอดเวลาข้ราหนึ่งสุขภาพดีถ้าสุขภาพทางร่างกายดีสุขภาพทางจิตใจดีมีการเสียสละจึงเรียกว่านักกีฬา <c oughs> สำหรับท่านที่มีปัญญาฉลาดประเภทพุทธจริตท่านก็มีอารมณ์จิตแห่งความตายเป็นกีฬาของชีวิตเพราะนักกีฬามอพูดถึงการแข่งขันกีฬาเมื่อไหร่ ความกระปี้กระเป๋่จะปรากฏกระจายเขทันทีมีความยินดีเรื่องการที่จะเข้าแข่งขันและแสดงกีฬาเพราะว่าเป็นกิจที่เขาจะพึงทำพร้อมที่จะลงสนามเสมอทั้งสนามซ้อมและสนามแข่งขันแม้ว่าจะมีความเหนื่อยยากมีความร้อนมีความหนาวเพียงใด็ตามทีท่าน้ะหลายเหล่านี้ไม่ย่อดทอแต่การฝึกซ้อมและการแข่งขันข้อนี้มีประมาณชั้นใด สำหรับท่านที่มีน้ำใจฉลาดจัดว่าเป็นประเภทพุทธ,ธจริตมีอารมณ์คิดค้นคว้าหาความจริงอยู่เป็นปกติยังมีความรู้สึกว่าความตายเป็นกิลาของชีวิตทั้งนี้ก็เพราะว่าจะคิดว่าเป็นกีลาหรือไม่เป็นกิลาก็ตามวันเวลาล่วงไปล่วงไปชีวิตเครื่องคนของสัตว์ก็เคลื่อนไปหาความตายทุกขนนะ นั่นท่านนี่ที่มีความเจลิญจะมีความรู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องปกติของขันห้าคือร่างกายยังไงยังไงก็ต้องตายกันแน่จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวันเจ็บเจ็บป่วยตายแก่ตายไปเองแล้วมีอุปัติเหตุตายไม่สําคัญตายเหมือนกันหมดใ่เวลากําหนดของความตายของชีวิตเป็นของไม่แน่นอน อาจจะตายเมื่อแก่อาจจะตายเมื่อวัยกลางคนอาจจะตายเมื่อหนุ่มสาวอาจจะตายตั้งแต่เป็นเด็กบางคนถ้าเกิดมาไม่ทันจะพ้นคันของมันดาก็ตายนี่เป็นนั้นว่าความตายเป็นกีฬาไปจำใจของท่านผู้เป็นพุทธจริตมีจิตที่มีอารมณ์ฉลาดยังมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการเกิดแล้วก็เดินเข้าไปสู่ความตายเป็นปัจจัยของความทุกข์ นีพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชาติีิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์คนกว่าจะเกิดขึ้นมันได้ก็แสนลําบากก่อนที่จะเกิดมาจากไหนเราไม่ทราบแต่ถ้่าว่าขณะที่อยู่ในคันมันดาถ้าเราจะยนึกน้อมใจเข้าไปว่าดูภาพทอนเด็กในคันจะนั่งอยู่ในสภาพคุดคูเหยียดเท้าเหยียดมือก็ไม่ได้ มีสภาพเหมือนกับว่าคนนั่งกอดเขา่านั่งชันเขา่าใช้เวลาประมาณสิบเตือนนับจนไปเริ่มปฏิสนธิเมื่อปฏิสนธิใหม่ๆจิตก็สู่คันของมารดาสภาวะของก้อนเลือดยังไม่ใหญ่ก็ยังรู้สึกว่ามีความสบายสมบพ่องนั้นมีอุปมาเหมือนกัคนนอนอยู่ในห้องกว้าง เมื่อต่อมาก้อนเลือดนั้นจับก,กลุ่มมากขึ้นเป็นร่างกายขึ้นมาก้อนโตเท่าไรก็ปลายกดวราห้องคือคันของมารดาน,นั้นแคบลงไปทุกทีในที่สุดเมื่อร่างกายนี้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเต็มที่ก็ปลายกดวระห้องคับตัวไม่สามารถจะเหยียดมือเหยียดเท้าออกไปได้อาการอย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทรมานกายทรมานใจ จะปวดจะเมื่อยเป็นระการใดก็ตามทีขยับก็ย่งกายไม่ได้ไมันเป็นการทรมานอย่างที่สุดขณะที่อยู่ในคันมารดาก็แสนจะลาบากถ้ามารดาบริโภคอาหารร้อนเกินไปเผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปหรือว่าเคลื่อนไหวกายมากเกินไปเด็กที่อยู่ภายในก็มีความลำบากมีทุกขเวทนา ทำให้เกิดความไม่สบายใายไม่สบายใจเกิดขึด้นความจริงการอยู่ในคันเขามาดาเต็มไปด้วยความทุกข์นี่ว่าชาติพุทธคขาความเกิดเป็นทุกข์แต่คนมองไม่เห็นความจริงไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อก็น่าจะคิดด้วยตาของปัญญาเมื่อใสยปัญญามีอยู่คนจะรู้ได้สําหรับท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริต คือจิตประกอบด้วยความรู้หรือจิตประกอบด้วยความฉลาดย่อมเห็นโทษของการเกิดตั้งแต่อยู่ในคันของมารดานี่เมื่อคลอดจากคันมารดาขณะยืดอยู่ในคันมารดามีความอบอุ่นจากธาตุไฟของมารดาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงทําให้ร่างกายสบายเวลาคลอดจากคันมารดาม,าใม่ใหม่กระทบความร้อนกระทบความหนาวจากอากาศซึ่งสัมผัสใหม่มีการแสบตัว ยิ่งร้องเจ้ามาแต่หมอตำแยบางคนเข้าใจว่าเด็กร้องเสียงดังมีความแข็งแรงดีได้ความจริงไม่ใช่ความแข็งแรงของเด็กก็อ,อาจจะเป็นความแข็งแรงคนใดแต่ก,การร้องนั้นไม่ใช่ดีใจหรือว่าไม่ใช่มีความพอใจใดๆเป็นการแสบกายที่ทนไม่ไหวเพราะมากระทบกระทั่งกับอากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาในการก่อน <c oughs> มีความหนาวและความร้อนเป็นต้น ทนไม่ไหวจึงร้องนี่จะเห็นได้ว่าแม้แต่คลอดจากคันมารดาก็เป็นทุกข์เสร็จแล้วไม่เป็นเรื่องต่อมาเมื่อคลอดจากคันมารดาอาหารที่เคยอยู่ในคันได้รับการสัมผัสคืคอหล่อเลี้ยงจากคันของมารดามารดาบริโภคอาหารอะไรเข้าไปร่างกายก็ผิดอาหารส่งให้เด็กทางสมอง แต่กันออกจากคันมารดาและโอกาสนั้นไม่มีคราวนี้เกิดค,ความลำบากใหญ่หิวขึ้นมาเมื่อไรมารดาไม่ทราบบคุคคลผู้เลี้ยงไม่ทราบเขาจะทราบต่อเมื่อเด็กแสดงการร้องให้ปรากฏเมื่อหิวจนกระทั่งทนไม่ไหวจึงร้องนี่แสดงถึงความลำบากพระพุทธเจ้ากล่าวว่าชิคัตชาปรมารคาความหิวเป็นโรคคือเปาการเสียดแทงอย่างยิ่ง นี่เป็นปัจจัยของความลำบากการเลี้ยงตัวเองไม่ได้เป็นทุกข์ปวดอุจจาระปัสสาวะบิดามารดาผู้เลี้ยงยังไม่รู้ในที่สุดก็ต้องถ่ายราดลงมาทั้งทั้งที่กลิ่นมีความเหม็นก็ต้องทนเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ปัจจัยส่วนนี้ก็เป็นความทุกข์ถมามีอาการป่วยไข้ไม่สมบายก็บอกใครก็ไม่ได้ กว่าเขาจะทราบไอ้ความทุกข์ประมาณการเสียดแทนทางหลายเหล่านั้นก็แสดงออกมาจนมากทนไม่ไหวร้องบิดกายบ้างกำมือกำเท้าบ้างอย่างนี้เป็นต้นสำหรับคนผู้มีปัญญาคือมีความฉลาดมีความเข้าใจชัดว่าการเกิดเป็นทุกข์ความทุกข์ไม่มีแต่เท่านี้เมื่อถิ้งความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มีความทุกข์ ในการปรารถนาในากาการแสวงหาคู่ครองบ้างเมื่อยังไม่ได้สงความปรารถนาก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาปแล้วก็เสริมความทุกข์ให้มากขึ้นเพราะว่ากำพังตัวเองมีความสุขพอสมควรทุกบ้างก็ไม่มากเมื่อมีคู่ครองก็มาก,ก็ต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งไม่ใช่คนคนเดียว ในการกระทบกระทั่งกันซึ่งกันและกันด้วยน่ายความรักเป็นปัจจัยเป็นเหตุนำมาถึงความเศร้าโศกเสียใจเป็นเหตุนำมาถึงอันตรายที่จะพึงถึงตัวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความรักความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายจะพึงมีมาได้จากความรักเป็นปัจจัยถ้าหากว่าเราไม่รักเราไม่พอใจสิอย่างเดียว ใครจะป่วยใครจะตายของจะหายอะไรก็ช่างถ้าไม่สนใจไว้ก่อนความเศร้าโศกเสียใจมันไม่มีที่มีความเศร้าโศกเสียใจขึ้นมานี้ก็เพราะทุนเดิมมีความรักอยู่ก่อนในองค์สมเด็จพระจินวรทรงเห็นโทษของความรักความผูกพันเกินไปโดยไม่คิดถึงกฎธรรมดา นี่คนที่เกิดมาอาศัยกิเลสเป็นเครื่องนำนามีความรักมีความพอใจมีความยึดเหนี่ยวสิ่งอและกันทั้งด้านสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องสลายไปจากไปความเศร้าโศกเสียใจมันก็ปรากฏเหตุแห่งความรักจะมีขึ้นมาได้ความเศร้าโศกเสียใจจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นสําคัญถ้าไม่เกิดที่อย่างเดียวจะมีอะไรมารักกัน จะมีอะไรมาหองแหงจะมีอะไรมาเป็นเครื่องแยกตัวกันและจากกันท่านกล่าวว่าอันตรายจะพึงเกิดที่มันได้ก็อาศัยความรักเป็นเหตุนี่องค์สมเด็จพระบรมาโลกกระเทศทรงตัดชี้เห็นชัดๆว่าคนที่เรารักก็ดีของที่เรารักก็ดีถ้าใครมาล่วงละเมิดสิทธิของเราเราพร้อมที่จะป้องกันสิทธิทั้งหลายเหล่านั้น ในขณะที่จะเข้าไปป้องกันก็ต้องเกิดการต่อสู้กันร่างกายตนเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ละเมิดสิทธิตอนนี้อันตรายจะพึงมีได้ <c oughs> เพราะอาศัยความรักเป็นเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เห็นว่าท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริตคือมีจิตมีความรอบรู้เป็นคนฉลาดสามารถจะพิจารณาผลแห่งความเกิดว่าเป็นทุกข์ ในวิชาที่ไปทุกขา์าความเกิดเป็นทุกข์จะเห็นได้อย่างนี้องค์ษษษงสมเด็จพระจินน์สียิ่งแสดงว่ายิ่งแสดงให้บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ทราบชัดว่าท่านจะต้องตายเป็นปกติแต่ว่าก่อนที่จะตายท่านเป็นทุกข์ก่อนทุกเนื่องจากความเป็นอยู่ทุกเนื่องจากความสัมพันธ์ เมื่อเวลาความใกล้จะตายขึ้นมานั้นความทุกข์จากขันห้ามันก็มีมากขึ้นเพราะทุกขเวทนามาบีบคั้นบริสาทจนทนไม่ไหวจึงตายนี่เป็นอนุวาองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา์สดาทรงทราบชัดว่าท่านที่มีความฉลาดไม่มีความหวั่นไหวในความตายเพราะรู้ตัวว่าจะต้องตายและก็รู้ตัวยว่าการเกิดมาก่อนที่จะถึงตายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ และความตายนี้ก็ไม่มีมนิมิตเครื่องหมายนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงแนะนำให้ท่านหลายเหล่านี้ใช้ปัญญาพิจรารณากรรมฐานที่มีคนใหญ่ต่อไปเพื่อความไม่ประมาทโดยคิดว่าในเมื่อความเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ทุกเพื่อความเกิดเกิดมาเพื่อความตายทรัพย์เิียนทั้งหลายที่จะพึงหามาได้ด้วยความยากลาบากในที่สุดก็พลัดพรากจากกันเมื่อถึงความตายเข้ามาถึงเ <c oughs> <c oughs> มื่อความเกิดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกแล้วก็ต้องตายถ้าตายแล้วเกิดมาใหม่จะมีประโยชน์อะไร ก็ต้องกลับมาทุกตามนี้ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไม่ก็หาความที่สุดไม่ได้หาที่สิ้นสุดไม่ได้ต่อไปอง 7, ค์สมเจตพจนเดชไปจอมไตรเจี้ยนได้สรงแนะนําให้หาที่สุดของความทุกข์ให้ครบเดินก้าวเข้าไปหาที่สุดของความทุกข์คำว่าที่สุดของความทุกข์ก็คือไม่ต้องการมีความทุกข์ต่อไปสําหรับวันนี้เสียงไม่ดีเหมือนกันคอไม่ดี ขอพระราชทานอาภัยถ้าฟังไม่ถนัดถ้าเสียงไม่ชัดแล้วว่าโทษของขันห้ามรบกวนมากนี่เรื่องมาจากปานาติบาตในอดีตชาติมันมารบกวนก็ขอใช้นี่มันไป <c oughs> จนกว่าจะถึงวาระหมดนี่เข้าใจว่าถ้าพยายามใช้อย่างนี้ไม่ช้าก็หมดความสุขก็จะมาถึงในวันหนา้า แย่เป็นยังไงก็ช่างในเมื่อร่างกายยังใช้งานได้ก็จะใช้งานให้เป็นประโยชน์ตลอดไปเพื่อเป็นการสนองความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหที่ทรงสั่งสอนให้จิตใจมีความสุขร่างกายจะทุกข์ก็เชิญทุกข์แต่ใจไม่ยอมทุกข์ด้วยเพราะไม่อยากจะช่วยความทุกข์ให้มันมีความเจริญขึ้น มันจะเป็นยังไงก็เชิญเป็นไปตามอัธยาศัยของมันตายเมื่อไรสบายเมื่อน,นั้น <c oughs> เป็นอน,นาถิว่าความตายเป็นกีฬาเอาอย่างท่านพุทธ,ธจริตคือท่านเป็นผู้มีจิตฉลาดก็เลยขอตามความฉลาดของท่านถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซนได้ติดมาบ้างสักเปอร์เซ็นต์สเปร์เซนต์ก็พอใจ ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำท่านผู้มีทรงพุทธจริตจิตมีความฉลาดว่าความตายในอดีตชาติมันมีมาไม่น้อยควรจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทำความตายให้ถึงที่สุดหมายถึงความว่าเลิกตายกันเสียทีจบความตาย ไม่มีความเกิดต่อไปถ้าไม่มีความเกิดต่อไปตัวทุกข์ที่มาจากขันห้ามันก็ไม่มีอีกทํายังไงจึงจะก,ก้าวต่อไปถึงความไม่เกิดตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าท่านจงพิจารณาขันห้าของท่านว่ามันมีอะไรเป็นปัจจัยมีอะไรเป็นเครื่องสั่งสมก่อตัวขึ้นมาสมเด็จพระบรมศาสตย์ธรดานายก็ทรงแนะนํา ว่าท่านมีความฉลาดจนแล้วจงใช้ความฉลาดให้เป็นประโยชน์แล้วก็จงเห็นโทษของธาตุสี่แม้แต่ขันห้าหรือว่าเห็นโทษของขันห้าที่ประกอบไปได้วยธาตุสี่มองดูขันห้าด้วยเจตนาดีคี่เอาความฉลาดเข้ามองไม่ใช่ความโง่เข้ามองว่าขันห้าที่เรียกนว่ามีรูปเวทนนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งทั้งหา้าราการนี้มีอะไรสำคัญส่วนสาคัญที่สุดก็คือรูปถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียวเวทนาจะมีมาจากไหนสัญญาเป็นข้อกำหนดรูร้ว่าเรานั่นเป็นเรานี่เป็นเรานั่นเป็นของเราจะมาจากไหนแสงขานอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจให้คิดไปไปด้านอกุศลจะมีมาจากไหน วิญญาณประสาทเป็นการรับสัมผัสความหนาวความร้อนความเย็นความความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายในความเจ็บความปวดจากขันท่าจากรูปจะมีมาจากไหนนี่ถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียวขันสี่ต่อไปไม่มีประโยชน์เพราะขันสี่ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นขันที่เกาะรูปเมื่อรูปสลายตัวเมื่อไรขันสี่ก็สลายเมื่อนั้น คำว่าวิญญาณในขันห้าไม่ได้หมายถึงจิตในสมัยนี้เขาใช้ศัพทวิาประสาสตร์เป็นการสมควรเห็นว่าถูกต้องควรจะนำศัพท์นี้มาใช้ตามศัพท์สมัยใหม่จะได้เข้าใจกันชัดเพราะหลายท่านเอาจินยานกับจิตเข้าไปผสมเสกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร <c oughs> เป็นเหตุทำให้าจ,จิตใจฟั่นเฟือนจับจุดแห่งความจริงไม่ได้ นี่องค์สมเด็จพระจอมใจทรงชี้ชัดลงไปบอกว่าเรื่องที่จะมีความทุกข์เนื่องจากร่างกายก็เพราะธาตุสี่เป็นสําคัญธาตุธาตุสี่ไม่ก่อตัวขึ้นมาร่างกายแล้วขันอีกสี่ขันน่ะที่ได้มาขันห้ามีรูปเวทนาสัญญาเสงขานวิญญาณเพื่อตัดรูปออกรูปเป็นธาตุสี่เวทนาสัญญาเสงขานวิญญาณมันก็มีมาไม่ได้ อันนี้ก็มาเพ่งพิจารณาเพียงธาตุาาสีว่ามันเป็นธาตุที่ควรจะบูชาและไม่ควรจะบูชาโดยเฉพาะธาตุที่มารวมตัวเป็นกายธาตุสีมีอะไรบ้างของที่แข็งได้กันเนื้อก,กระดูกในร่างกาย่ันเรียกว่าธาตุบินความอบอุ่นในร่างกาย่ันเรียกว่าธาตุไฟ ของเหลวมีปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลวน้ำหนองน้ำลายเหงื่อเป็นต้นอย่างนี้ท่านเรียกว่าธาตุน้ำอาการพัดไปในร่างกายที่เรียกว่าลมหายใจบ้างท่านเรียกว่าธาตุลม <c oughs> เป็นอาว่าส่วนใหญ่ของธาตุที่ประกอบก็มาเป็นร่างกายมีธาตุสี่สำหรับธาตุสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหาโมนี ให้พิจารณาตามกฎของอน,นิจจลักษณะว่ามันมีความเที่ยงไหมมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่ประกอบกันเข้ามาเป็นกายมันเที่ยงหรือมันเป็นทุกข์หรือมันเที่ยงหรือว่ามันส่งตัวพิจารณาไปแล้วเห็นว่าสภาพของธาตุสี่นี้มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆเกิดมาเป็นเด็กก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัยต้องไม่เคลื่อนมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าถ้าจะมาเที่ยงตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ต้องไม่แก่หรือว่าจะเที่ยงตอนแก่มันก็ต้องไม่ตายเป็นอันว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ได้อย่างนี้แสดงการของมันว่าไม่เที่ยงเนื้อการที่มันไม่เที่ยงนะมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นความทุกข์ นั่งมองนั่งคิดตามความเป็นจริงร่างกายที่ไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์สิ่งที่มองเห็นง,ง่ายๆว่าไม่เที่ยงต้นปลนปูมัน,นตัดวันนั่นก็คืออาหารร่างกายมีความเสื่อมไปเป็นปกติแต่ความเสื่อมเจ้าของร่างกายมองไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณา ถ้าใช้ปัญญายเพ็นเครื่องพิจรารณาจริงๆแล้วจะมองเห็นชัดว่าร่างกายมันเสื่อมทุกขณะจิตที่เคลื่อนไปเป็นเวลาวันเวลาเคลื่อนไปเพาบขณะใดก็ตามทีร่างกายความเสื่อมก็เคลื่อนไปตามนั้นกายก็เสื่อมลงไปด้วยเห็งความเสียงได้ชัดก็คือร่างกายต้องการอาหารก็ไปพุนเปลยชดใช้กับสิ่งที่เสียไป <c oughs> <c oughs> เสียงบางคำพูดออกมาไม่ชัด ก็ทางนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดีความจริงคอมันอาจจะดีแต่ใจคงจะไม่ดีสภาวะของคอมันมีสภาพไม่เที่ยงแต่ใจที่เข้าไปหาว่าคอไม่ดีสแสดงว่าใจเลวไม่ยอมรับนับถือความจริงของคอเมื่อทราบอย่างนี้ก็ปล่อยตามใจของใจปล่อยตามใจของคอปล่อยตามใจของกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน ไม่สนใจทํางานสําคัญของพระพุทธศาสนามีความสําคัญกว่าไม่ช้ามันก็ตายตายเมื่อไรสบายเหมือนนั้นเจ้าขันห้าที่ประกอบไม่ไความทุกข์เจ้าขันห้าที่มีแต่อารมณ์อคตัญญูไม่รู้คณที่เลี้ยงมาั้งนามแสนนานแต่มันก็ไม่รู้จักคุณไม่มีการยับยัง้งการเคลื่อนไหวการทําลายตัวเองมันจะพังเมื่อไรก็เชิญเชิญมันพัง ทั้งเมื่อไรเลิกคบกันเหมือนนั้นความสบายก็เข้ามาถึงสำหรับเทปหน้านี้ก็มองดูเวลาก็เห็นว่าจะหมดกันแล้วขอต่อหน้าต่อไป